ชุดการสอนเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ ศึกษาวรรณคดี ชุดที่สี่ นิทานเวตาล เรื่องที่สิบ โดยนางสาวบังอร รัตนพันธ์ นิทานเวตาลมีลักษณะเป็นนิทานชุดที่มีการเล่าติดต่อกันหลายเรื่อง คล้ายกับนิทานที่รู้จักกันแพร่หลายอีกเรื่องหนึ่ง คือนิทานอาหรับราตรี พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ทรงแปลนิทานเวตาลจากหนังสือชื่อ Vikram and the Vampire ของ Sir Richard F. Burton นิทานนี้มีที่มาจากนิทานภาษาสันสกฤต ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เรื่อง แต่ทรงแปลไว้เพียง สิบ เรื่อง โดยทรงปรับแต่งนิทานชุดนี้ให้มีเสน่ห์และสีสันน่าอ่าน และไม่ขัดต่อความคิดของคนไทย นิทานเวตาลที่จะได้ศึกษาต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ สิบ ซึ่งตรงกับเรื่องที่ ยี่สิบห้า ในฉบับภาษาสันสกฤต นิทานเวตาลมีลักษณะเป็นนิทานซ้อนนิทาน มีโครงเรื่องหลัก กล่าวถึงพระวิกรมาทิตผู้ให้สัญญากับโยคีตนหนึ่งว่า จะไปนำตัวเวตาลจากต้นอโศกในป่าช้าริมแม่น้ำโคทาวรีมาให้ เงื่อนไขในการจับตัวเวตาลคือ ในขณะที่จับตัวเวตาลไว้จะต้องไม่พูดอะไรเลย จนกว่าจะนำตัวเวตาลไปถึงที่หมาย หากไม่ทำตามเงื่อนไขนี้ เวตาลก็จะหลุดลอยไปอยู่ที่ต้นอโศกริมป่าช้าตามเดิม เวตาลพยายามยั่วยุ ให้พระวิกรมาทิตตรัส จึงเล่านิทานที่มีปัญหาท้าทายความคิด เพื่อให้พระวิกรมาทิตตรัสตอบ ซึ่งพระองค์ก็เผลอตอบคำถามของเวตาล เวตาลจึงหลุดลอยไปอยู่ที่ต้นอโศกริมป่าช้าครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งเวตาลเล่านิทานถึงเรื่องสุดท้าย พระองค์ทรงนิ่งมิได้ตรัสตอบปัญหาแต่อย่างใด ทั้งนี้เนื่องจากพระองค์ตีปัญหานั้นไม่แตก จึงมิอาจวินิจฉัยคำตอบของปัญหานั้นได้ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงนำตัวเวตาลไปให้โยคีได้ตามสัญญา แม้ว่าเวตาลจะเป็นอมนุษย์ แต่ก็มีความสามารถในการชักจูงใจให้มนุษย์คล้อยตามและหลงเชื่อ อาจพิจารณาว่าเวตาลเป็นสัญลักษณ์ในวรรณคดีเรื่องนี้ที่ควรวิเคราะห์ว่าหมายถึงอะไร และชีวิตจริงของมนุษย์ต้องผจญกับเวตาลอย่างไรบ้าง และให้ศึกษาพฤติกรรมของพระวิกรมาทิตและของเวตาลว่า ทั้งสองมีวิธีการสู้กันด้วยปัญญาอย่างไร เพื่อให้ได้รับอรรถรสของการอ่านนิทานที่เสริมสร้างปัญญาเรื่องนี้ ในอีกเมืองหนึ่งมีพระราชาทรงพระนามว่าท้าวจันทเสนเสด็จออกล่าสัตว์ในป่ากับพระราชบุตรทั้งสองพระองค์ พบรอยเท้าของพระมเหสีและพระราชธิดา ซึ่งรอยเท้าคู่หนึ่งเล็กกว่าอีกคู่หนึ่ง พระราชบุตรจึงเลือกหญิงเท้าเล็กเป็นชายา และให้พระราชบิดาเลือกหญิงที่มีเท้าใหญ่กว่าเป็นชายา เมื่อทั้งสองพระองค์ตามรอยเท้าไปจนพบนางทั้งสองนั้น ปรากฏว่านางที่มีเท้าเล็กคือพระมเหสี ส่วนนางที่มีเท้าใหญ่คือพระราชธิดาดังนั้น ท้าวจันทเสนจึงได้อภิเษกกับลูกส่วนพระราชบุตรได้อภิเษกกับแม่ และเมื่อนางทั้งสองมีบุตรและธิดา เวตาลจึงถามพระวิกรมาทิตว่า พวกเขาจะลำดับญาติกันอย่างไรจากคำถามนี้ ทำให้พระวิกรมาทิตจับตัวเวตาลไปมอบให้โยคีได้สำเร็จ คุณค่าของเรื่อง หนึ่ง การใช้ปัญญาคิดไตร่ตรองอย่างรอบด้าน เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดที่แก้ไขไม่ได้เช่นเดียวกับท้าวจันทเสนและพระราชบุตรที่ตัดสินลักษณะของนางเพียงแค่เห็นรอยเท้า ทำให้ตัดสินใจผิดพลาด สอง ความมีสติในการแก้ปัญหาปัญญาเพียงอย่างเดียว อาจไม่สามารถแก้ปัญหาทุกเรื่องได้ จึงต้องมีสติควบคู่ด้วย ดังคำว่าสติปัญญา ความมีสติทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจ เพื่อให้ใช้ปัญญาคิดไตร่ตรอง ปัญหาต่างๆก็จะลุล่วงไปได้ สาม การรักษาคำพูดพระวิกรมาทิตเป็นตัวอย่างของผู้ที่รักษาคำพูด ซึ่งได้สัญญาไว้กับโยคีว่าจะไปนำเวตาลมามอบให้ ไม่ว่าจะทรงลำบากเพียงใดก็กระทำจนสำเร็จ และจากเหตุการณ์ของพระวิกรมาทิตที่สัญญากับโยคี รวมทั้งข้อตกลงระหว่างท้าวจันทรเสนกับพระราชบุตร ทำให้ได้ข้อคิดว่าการพูดต้องมีสติ ต้องคิดก่อนพูด เพราะเมื่อพูดแล้วคำพูดจะเป็น นายของเราอาจทำให้เราเดือดร้อนได้ สี่ ความเพียรพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จ เห็นได้จากที่พระวิกรมาทิตพยายามไปจับเวตาลที่ลอยกลับไปอยู่บนต้นอโศกครั้งแล้วครั้งเล่า จนประสบความสำเร็จในที่สุด คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม การสะท้อนความคิดความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อน ความเชื่อเรื่องลางบอกเหตุ ความเชื่อเรื่องบุญ หรือค่านิยมเรื่องการรักษาคำพูด ซึ่งสังคมอินเดียสมัยโบราณยึดถือปฏิบัติอย่างเข้มงวด คุณค่าด้านวรรณศิลป์ใช้สำนวนโวหารในการเปรียบเทียบที่ไพเราะทำให้เห็นภาพชัดเจน เช่น มเหสีแม้มีพระราชธิดาเจริญวัยใหญ่แล้ว ก็ยังเป็นสาวงดงาม ถ้าจะเปรียบเทียบกับพระราชบุตรก็คล้ายพี่กับน้องมากกว่าแม่กับลูก ใช้ภาษาที่กระชับ อ่านง่าย เช่น ท้าวจันทเสนกับพระราชบุตร ได้เสด็จมาล่าสัตว์ทั้งสอง ได้ทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าหญิงก็พากัน วิเคราะห์ว่าเป็นรอยเท้าสตรี และคงจะเป็นสาวชาวป่าที่สวยงาม